สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่วงของรายการ One News at Korat โฟร์ ครั้งที่ สิบห้า ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผม ธานินทร์ ขุนนนท์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการ ภายในรายการช่วงแรกทุกท่านจะได้พบกับช่วงของรายการ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แจ้งข้อราชการ โดยท่าน พัฒนพงษ์สาชิโย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสี่ ต่อจากนั้นทุกท่านจะได้พบกับช่วงของรายการ รู้กฎหมายคลายทุกข์ โดยท่านสมส่วนสาสิม นิติกรชำนาญการพิเศษ ต่อจากนั้นทุกท่านจะได้พบกับช่วงของรายการ ตรวจสอบภายในเป็นมิตร เพื่อนคู่คิดให้คำปรึกษา โดยคุณพรทิพย์เปราะจันทึก นักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการ และช่วงต่อไปจากนั้น ทุกท่านจะได้พบกับรอบรั้วข่าวโรงเรียน และรอบรั้วข่าวเขต โดยคุณครูณัฐนันท์เพชรไกร ครูธุรการโรงเรียนบ้านนาดีศรีสะอาด และต่อจากนั้นทุกท่านจะได้รับชมการนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนกลุ่มโรงเรียนเขาใหญ่ และในช่วงสุดท้าย ทุกท่านจะได้พบกับช่วงของรายการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครู โดยท่านดำเนินเพียรค้า ศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งกับรายการ One News at Korat โฟร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป สวัสดีครับ